วันนี้ผมอยู่แปลงของปีพิทักษ์นาวงศ์นะครับ ซึ่งทำมันฝรั่งให้กับบริษัทเบอร์รี่โยเกอร์นะครับ ปีนี้ได้เอาปุ๋ยอินทรีย์กับค้างคาวซากุระมาลองใจพอนะครับ เป็นยังไงบ้างครับในการใช้ปุ๋ยในกับมันปีนี้
อ๋อพอดีผมมันแบ่งโซนเนี้ยนะครับเนาะพอดีผมเนี้ยน้ำตีหนึ่งมันมีถึงชนิดเม็ดแล้วก็ชนิดผง
ครับ ครับผลผลิตออกมา
อ่าแบ่งเป็นโซนกันเนี้ยผลิตออกมาก็ยังตีได้อัดวิดีโอไว้ก่อนเนาะ
ครับประมาณกี่กิโลต่อไร่ครับที่วัดกันไว้วันนั้น
อ่า ประมาณสามตันสามสามตันห้าสามตันเจ็ด
สามตันห้าเนาะสามตันห้าถึงสามตันเจ็ดต่อไร่
สามตันห้าสามตันเจ็ด อ่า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 
นะครับผลผลิต
แต่บรวมของที่หัวน้อยบริษัทเนาะบ่บ่รวมครับบ่รวมตัวเกียวบ่รวมครับครับ
อ๋อยังบ่รวมของตกเกตของที่ว่าหัวน้อยบ่รวมเตื้อเฉลี่ยอยู่นี่ประมาณสี่สี่ตันนี่
ครับสี่ปันครับ
ต่อไร่
สี่ปันครับ
นะครับ การใช้ปุ๋ยใช้อย่างสะดวกก็ครับ
ใส่ปุ๋ยนี่ของซากุระมันมีสองอย่างเนาะ
มีเม็ดมีผง
มีเม็ดมีผงแต่ความสะดวกในขั้นเม็ด
เม็ดสะดวกกว่าเนาะ
เนี่ยสะดวกกว่ามันง่ายเพราะได้เขาบ่ได้กำโรยเขาใส่บัวเนาะ
อ๋อ ใส่บัวละห้องฮด
ใส่บัวโรยเร็วๆๆมันตัวจะตรงห้องกลางที่เขาวางแปลงมันพอดี
ครับ แต่ว่าผลผลิตออกมาก็บ่ได้ต่างกัน
บ่บ่บ่ต่างกันครับแต่ว่า
แต่เป็นเม็ดมันจะละสะดวกกว่า
มันมันสะดวกกว่า
ครับ
รวดเร็วตัว
ทีนี้หลังจากปลูกมันปลูกหยังไปเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย อ่า ปีใจตัวนี้ก่อนตัวผงเนาะ
ครับครับครับพอดีตั้ง
เอ้ยตัวผงตัวฮิวเมต
ตั้งตั้งที่เพิ่นแนะนำมาเพิ่นให้ใช้ตัวนี้ผสมไว้ครับนี่ก็เนาะที่ว่าซากุระเขียว
ซากุระเขียว ผลระยะแรก
บำรุง บำรุงต้น
ให้มัน
บำรุงต้นให้มันมีต้นใหญ่
ต้นใหญ่
หากินได้เยอะ
กิ่งเยอะ
กินเยอะ
ดอกมั้งครับ
ดอกครับถ้าว่ามันได้กินนักแล้วดอกมันจะต้องนักครับหัวหัวมันต้องนักด้วยดอก
หัวหนักเลยดอก
ครับ
แสดงว่าช่วงระยะห้าสิบวันแรกผลตัวนี้
ครับ
ทุกเจ็ดวัน
คือว่าสตาร์ทแรกแต่หัวหน้ามาฮื้อนะผมผมหยอกแล้ว
ครับครับ
ที่มาลองตอนที่มันจะพานะผมใส่แล้ว
ครับ
ใส่ตั้งแต่เริ่มปลูก
ครับ
เริ่มปลูกเต้าจบมาก็มาเป็นตัวนี้ถ้าว่าเขาปลูก
ตัวนี้ ระยะไหนครับใจ
ครับลงนี่คือตอนที่ดอกร่วงครับ
อ๋อ ดอกร่วงเอากูนี่เรา
ครับดอกร่วงคือกูนี่
ใจตัวนี้สิบกรัม
ครับ
ใจตัวนี้
ตัวนี้มันไม่
อ่าห้าสิบซีซี
มีมีฝาของมันนี่ครับอ่าครับครับ
มีฝาของมันห้าสิบซีซี
อ่าครับ
หลังระยะห้าสิบวันไปผลทุกเจ็ดวัน
ครับ ผลคือครับจนกว่าจนจะสั่งตัดต้น
จนกว่าจะสั่งตัดต้นตัวนี้เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลเพิ่มน้ำหนัก
ครับ ครับ ครับ
นะอันนี้ก็คือ
อย่างที่ว่าไรก็สี่ตันนะครับที่ว่าได้
ผลของไร่ละสี่ตันนะครับก็คือตามสูตรนี่เลยใจปุ๋ยอินทรีย์โรยรองปื้นก่อนปลูกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ใจชนิด อ่า
อันนี้นี่คือคือคือเริ่มออกงอกมาใหม่เอาเลยครับนี่
ฝาเขียว พ่น พ่นระยะแรกตั้งแต่ระยะแรกไปเลยจนถึงระยะห้าสิบวัน
อ่าครับอ่าครับได้แหละ อืม
หลังจากนั้นมาใจ
ตัวนี้ครับ
สูตรซากุระแดงผลกับฮิวเมตนะครับ ใจสามชนิดผลิตภัณฑ์ของซากุระนะครับ มีปุ๋ยอินทรีย์ มีอ่าอะมิโนนะครับ ซากุระเขียว ซากุระแดง แล้วก็ตัวฮิวเมตตัวเอี้ยครับ สูตรทำมันฝรั่งที่เหลือก็ใจปุ๋ยเคมีตามสูตรของทางโรงงาน ใจยาอะไรอย่างต่างๆ ตามของทางโรงงานที่เปิ้นแนะนำไปผลผลิตนะครับบรุษนะครับถ้ารวมทั้งหมดสี่ตันต่อไร่
อันนี้มัน ครับอันนี้มันเป็นผงเสริมกำลัง
ตัวเสริมกำลัง
เอ่อตัวเสริมกำลังตัวหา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 กินมานักกว่านั้น
ยาชูกำลังเนาะ ครับผงชูรสอีกแล้วเนาะผงชูรสคือ
ครับ ผงชูรสเขาปรุงให้มันอร่อยขึ้นดีขึ้นเนี่ยต้นใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อครับ
อย่างที่หัวหน้าเคยหันนะครับที่ว่าขุดมาแล้วมันจะเป็นใหญ่ๆเกี้ยงๆมันนะ
ครับ หัวมันจะเกลี้ยงจะงาม
ครับงาม
ครับนะ
เนาะ